กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิป เนื้อหาเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาค อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ จะครอบคลุมเนื้อหาของแนวคิดด้านความยั่งยืนหรือว่า Sustainability นะครับแล้วก็แนวคิดที่เรียกว่า Post developmentalism ซึ่งเดี๋ยวเราดูกันว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คณะเศรษฐศาสตร์มีวิชา อี ซี สี่หกห้า ด้วยเนาะซึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าใครสนใจประเด็นเรื่อง Sustainability โดยละเอียดก็ไปเรียนวิชานั้นได้นะ เรื่องของ Sustainability ครับ ปัจจุบันมีอิทธิพลต่อการพัฒนาเมืองและภูมิภาคของทุกประเทศอย่างมากเลยนะ แม้ว่าในเชิงคอนเซปต์เนี่ยแนวคิดนี้อาจจะยังดูกว้างลื่นไหลแล้วก็ยากที่จะบรรลุนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นมุมมองใหม่ๆในการพัฒนาในปัจจุบัน แล้วก็เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกันทั่วโลกเลยนะครับ ทั่วโลกเลยนะการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ว่าให้ความสำคัญกับการเติบโตที่มีคุณภาพนะครับ ลดความเข้มข้นของการใช้วัสดุและพลังงาน แล้วก็พยายามจะดำรง ecological capital ก็คือทุนทางด้านระบบนิเวศเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้องการจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำการกระจายรายได้ลดและลดความเปราะบางจากวิกฤตลงไปด้วยนะคำถามอันหนึ่งที่มักจะถามถ้าคิดถึงความยั่งยืนก็คือ what kind of local and regional development and for whom ก็คือมันเป็นการพัฒนาแบบไหนนะและเพื่อใครนะครับ นอกจากนี้แนวคิดเรื่องความยั่งยืนยังนำมาซึ่งตัวชี้วัดใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาที่ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ว่าเป็นเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ปลายทางที่เป็นเรื่องของของความยั่งยืนเนาะก็คือการบูรณาการและความสมดุลระหว่างมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะให้ได้ทั้งสี่มิติสามมิตินั่นแหละนะมากกว่าที่จะต้องพัฒนาโดยแลกมิติหนึ่งมาด้วยการสละอีกมิติหนึ่งนะเมื่อก่อนเราต้องแลกเศรษฐกิจโดยสละสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยปัจจุบันเรื่องความยั่งยืนเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ มันต้องหา solution ที่เศรษฐกิจไปได้ สิ่งแวดล้อมไปได้สังคมไปได้นะทีนี้แนวคิดเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันก็มีสเปกตรัมของมันนะครับ คือถ้าไม่นับว่ามันมีนิยามที่แชร์ร่วมกันในในระดับโลกเนาะไอ้จากเอกสาร Brundtland Report ที่บอกว่าที่พูดถึงเรื่องความเป็นธรรมแบบข้ามรุ่นคนเนี่ย จริงๆมันก็มีสเปกตรัมของมัน จะมีแบบความยั่งยืนแบบอ่อน แล้วก็ความยั่งยืนแบบเข้มข้นนะครับ ความยั่งยืนแบบอ่อนนะเราเรียกว่าเป็น weaker form of sustainable development นะซึ่งอาจจะมีลักษณะ สามประการหลักๆ อันแรกก็คือคำว่า shallow environmentalism นะคือเป็นแบบสิ่งแวดล้อมนิยมแต่แบบแบบตื้นๆนะครับ ซึ่งในที่นี้หมายถึงว่าตื้นก็คืออาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแบบลึกซึ้ง แต่มองมนุษย์เป็นศูนย์กลางนะและธรรมชาติเป็นทรัพยากรสำหรับการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ แล้วก็ solution ทางด้านเทคโนโลยีสามารถช่วยขยายฐานทรัพยากรได้ แล้วแนวคิดนี้ก็ไม่ท้าทายโครงสร้างของระบบทุนนิยมด้วย อันนี้คือความหมายของคำว่า shallow environmentalism นะครับ ต่อมาคือคำว่า ecological modernization นะ ก็คือทุนนิยมทำให้ยั่งยืนได้ผ่านกระบวนการ greening ที่จะทำให้การเติบโตไปด้วยกันกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนำไปสู่แนวคิดเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน หรือว่าบางทีเรียกว่า green economy นั่นเองนะ แล้วก็ประเด็นที่ สาม ที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ environmental justice นะครับ ก็ยังคงส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจนะ ถึงแม้ว่าจะทำเรื่องยั่งยืนก็ตาม แต่ก็เน้นเรื่องของการกระจายต้นทุนและผลประโยชน์จากการพัฒนาอย่างเท่าเทียม และเป็นประชาธิปไตย ก็คือเป็นธรรมด้วยนั่นเองนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งครับ คือสเปกตรัมที่เป็นเรื่องของความเข้มข้นนะ stronger form of sustainable development เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนในรูปแบบที่มีความเข้มข้นกว่ารูปแบบ weaker form นะ อันนี้เชื่อมโยงกับแนวคิดที่เรียกว่า deep and political ecology คือมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางนะ แต่ต้องปรับตัวกับธรรมชาติอย่างไม่รู้จบนะครับ แล้วก็เป็นแนวคิดที่เรียกว่า biocentric egalitarianism นะ ให้ความสำคัญกับมีแนวคิดที่ให้สิทธิกับธรรมชาติเพื่อป้องกันการถูกขูดรีดและทำลายนะคำว่า biocentric ก็คือมีสิ่งมีชีวิตทั้งปวงเป็นศูนย์กลางนะครับ ส่วนคำว่า egalitarianism ก็คือมีความเท่าเทียมกัน ในบางพื้นที่เนี่ยอย่างในนิวซีแลนด์เนี่ยก็มีการประกาศให้แม่น้ำมีความเป็นนิติบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ใครทำให้ใครทำเสียหายกับแม่น้ำก็ต้องจ่ายค่าชดเชยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Wealth ไม่ใช่เพียงวัตถุแต่เป็นคุณภาพชีวิตและการอยู่ร่วมกันกับชีวมณฑลหรือ biosphere รอบๆเนี่ยอย่างกลมกลืนนะ นอกจากนี้ในการใช้ชีวิตของเราครับ ต้องหาวิธีลดอุปสงค์และความต้องการบริโภควัสดุนะด้วยนะ ก็คือแปลว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราพอสมควรนะแนวคิดนี้ครับตั้งคำถามกับการมองว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นปลายทางของการพัฒนาจริงหรือ และการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นวิธีการที่จำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตจริงหรือนะครับไอ้ตัวต้นนี่ก็เป็นเรื่องของคือจริงๆแล้วทั้งทั้งสองแนวคิดอะทั้งสองคำถามเนี่ยเป็นคำถามของกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นแบบ post growth นะ post growth คำว่า post growth หมายความว่า หมายความว่ามีความตั้งคำถามแหละว่าเออจริงๆแล้ว growth มันจำเป็นไหมนะ หรือจริงๆเราสามารถที่จะก้าวผ่าน growth แล้วก็ทำให้ชีวิตคนพัฒนาขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมี growth นะครับ เขาถึงตั้งคำถามแบบนี้นะ ในมุมของ environmental justice นะครับ ก็อาจจะแตกต่างจากตะกี้นิดหนึ่งตรงที่ว่า มุ่งให้เกิด positive distributional outcome ก็คือมุ่งให้เกิด เรียกว่าผลลัพธ์ในเชิงการกระจายผลประโยชน์ที่มันเป็นบวกนะ เช่น สร้างความยั่งยืนให้แก่ระบบอาหารและเกษตรยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะ แล้วก็มีการส่งเสริมกลไกทางสังคมและเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นนะ แต่ว่าข้อวิพากษ์ของแนวคิดเรื่องความยั่งยืนก็คืออาจจะเป็นนามธรรมไปนะครับ กว้างและไม่ชัดเจนเกินไปสำหรับการใช้ประโยชน์ อาจจะถูกวิพากษ์เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับประเทศและภูมิภาคและท้องถิ่นที่ร่ำรวยและพัฒนาแล้ว ซึ่งอันนี้ขอเถียงว่าไม่จริงนะ เพราะว่าอีกประเทศที่พัฒนาแล้วเองก็ยังมีปัญหาเรื่องความยั่งยืนที่ต้องทำร่วมกันนะครับ อันที่สามก็คือตลาดอาจจะไม่สามารถนำสู่ความยั่งยืนได้ ต้องมี Green State เพื่อมาผลักดันความยั่งยืนอย่างจริงจัง ซึ่งอาจจะขัดกับช่วงเวลาวิกฤตเศรษฐกิจที่เราต้องลดการใช้จ่ายเนาะนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมโดยสรุปของแนวคิดเรื่องความยั่งยืนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหากสนใจประเด็นเรื่องความยั่งยืนในเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ก็อาจจะสามารถลงเรียนเพิ่มเติมได้ที่วิชา อี ซี สี่หกห้า นะครับ แนวคิดสุดท้ายของเราครับ คือแนวคิดที่เรียกว่า post developmentalism อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แหวกแนวที่สุดเลยนะ หลายๆคนที่เคยเรียนพวกสังคมศาสตร์มาก็อาจจะเคยได้ยินคำคำศัพท์ที่เรียกว่า post นั่น post นี่บ้างนะครับ แต่ว่าไอ้ post developmentalism ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะ เรามาดูกันซิว่ามันคืออะไร post developmentalism เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแนวคิดที่เรียกว่า post structuralism นะครับ ซึ่งก็คือ a theory a theoretical approach to knowledge and society that embraces the ultimate undecidability of meaning, the constitutive power of discourse, and the political effectivity of theory and research ก็คือเป็นกลุ่มทฤษฎีนะครับ เกี่ยวกับความรู้และสังคมนะที่ยอมรับความไม่สามารถตัดสินใจได้หรือสรุปได้นะของของความหมายนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับพลังของวาทกรรมนะแล้วก็เรียกว่าอะไรดีอะความมีผลิตผลทางการเมืองนะครับของทฤษฎีและก็การวิจัย คือเรียกว่าเรียกว่าถ้าเทียบกับ modernism เนี่ยนะครับจะต่างกันมาก คือ modernist เนี่ยนามธรรมมีหนึ่งเดียวนะ accumulative คือสะสมต่อยอดกันไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นกลางนะครับ แต่ว่าในมุมมองของ post structuralism เนี่ยไอ้ตัวความรู้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่เป็นสากลก็ได้จำเพาะกับพื้นที่มีความหลากหลาย อาจจะขัดแย้งกันนะครับ คืออาจจะไม่ได้สะสมก็ได้นะ อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำลายความคิดความรู้เดิมเนาะแล้วก็ความความรู้เองเนี่ยก็เป็นแหล่งของอำนาจทางการเมืองด้วยนะไม่ได้มีความเป็นกลางไม่เป็นการเมืองนะครับ ถ้ามองในมุมการพัฒนาจากมุมมองของ post structuralism นะครับ การพัฒนาเนี่ยก็ถูกเข้าใจว่ามันเป็นวาทกรรมที่มันจำเพาะเจาะจงอะเนาะนะครับ มันเป็นแบบเรื่องเล่านะที่ที่ถูกสร้างโดยสังคม ที่ ถูกนำมารวบรวมเรียบเรียงและส่งเสริมโดย actor บางกลุ่มที่มีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ narrative ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการบริหารจัดการความรู้เกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจและในในด้านในด้านบางด้านนะ ดังนั้นจะเห็นว่าคำนิยามดูมีความลังเลสงสัยนะดูมีความ เชื่อว่าไอ้พวกคำว่าการพัฒนาอาจจะพันมากับผลประโยชน์บางอย่างนะครับของคนบางกลุ่ม bullet point ที่สองขอบอกว่า development is the story of growth along a universal social trajectory in which regions or nations characterized by backwardness are seen to progress toward modernity, maturity, and the full realization of their potential. อันนี้ก็ พูดถึงการพัฒนานะครับ ใน ในแบบเซนส์แบบดั้งเดิมมากเลยนะ มันก็คือเรื่องราวของการเติบโต ที่อยู่บนแนวโน้มทางสังคมที่มันเป็นสากล สากลที่ว่าคืออะไร ก็คือในแบบที่แบบภูมิภาคแล้วก็ประเทศหนึ่งๆเนี่ยนะครับ ที่อาจจะถูกพิจารณาว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาเนี่ย กำลังอยู่บนเส้นทางนะที่จะก้าวไปสู่ความเป็นสมัยใหม่ ความ ความแบบโตเต็มที่นะครับ แล้วก็ บรรลุสู่ศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ซึ่งในมุมของ post developmentalism เนี่ยมองว่า ไอ้แนวคิดประเภทนี้มันเป็นแนวคิดที่ยังยึดยุโรปเป็นศูนย์กลางหรือว่า Eurocentrism แล้วก็ใช้กลไกตลาดแบบ เสรีนิยมใหม่นะ Neoliberalism นะครับในการเอาเปรียบประเทศกำลังพัฒนา จากมุมมอง ของ post structuralism นั้นนะครับ ความท้าทายสำคัญของ post development เนี่ย ไม่ใช่การไม่เอาการพัฒนานะ แต่ว่าเป็นการจินตนาการ แล้วก็นำการพัฒนาไปปฏิบัติจริงในแบบที่แตกต่างไป โดย มุ่งให้ เป้าหมายของการพัฒนานั้น ถูกประเมินโดย คนท้องถิ่นได้นะครับ และเปิดโอกาสให้เขาสามารถที่จะจินตนาการไปถึง อนาคตการพัฒนาเส้นทางการพัฒนาอื่นๆที่หลากหลายด้วยได้นะ สร้างบน สินทรัพย์ของท้องถิ่นประสบการณ์และก็ความคาดหวัง ดังนั้นเนี่ย post developmentalism คือการ คือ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 การมองหาทฤษฎีการพัฒนาที่กำหนดโดยผู้ที่ถูกพัฒนานั่นเอง หรือผู้ที่เลือกที่จะไม่ถูกพัฒนานะครับ นอกจากนี้มันยังส่งเสริมให้ท้องถิ่นค้นหาคำตอบด้วยตัวเองด้วยนะในคำถามที่ว่า เอ what kind of local and regional development and for whom นะเรากำลังพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาคไปแบบไหนนะ และมันเป็นไปเพื่อใครนะครับ เอาจริงก็คือไอ้ post developmentalism เนี่ยทำให้เราต้องตั้งคำถามครับว่าไอ้แนวคิดที่มันใช้ในการพัฒนาเมืองและชุมชนและท้องถิ่นที่ผ่านมา เดิมทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นทฤษฎีที่เออมันต้องทำนะ เพราะมันถูกศึกษากำหนดไว้แล้ว แต่ไอ้ post developmentalism เนี่ยพยายามกระตุ้นให้เราตั้งให้เราตั้งคำถามและทบทวนแนวทางการพัฒนาที่ผ่านมาว่าสุดท้ายมันดีกับทุกคนจริงไหมนะครับ ข้อวิพากษ์ครับ เป็นยังเป็นแนวคิดที่กรอบทฤษฎีขาดกรอบทฤษฎีเนาะเนื่องจากเป็นแนวคิดในเชิง relativism คือ คือแบบเชิงสัมพัทธ์เนี่ยคือมันจะรู้ว่าตัวตนเป็นยังไง มันต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันไม่มีตัวแนวคิดของตัวเองนะครับ การนิยามระบอบทุนนิยมยังไม่ชัดเจนนะครับ มีลักษณะเป็นแบบ naive relativism นะเป็นแบบสำนักคิดในเชิงสัมพัทธ์ที่อาจจะค่อนข้างอ่อนต่อโลกแล้วมั้งนะครับ philosophical idealism ในทางปรัชญาเนี่ยเป็นพวกเจ้าอุดมการณ์นะ แล้วก็ political volunteerism นะแล้วก็ในเชิงการเมืองก็เปิดให้เป็นการอาสาสมัครของคนที่เกี่ยวข้องนะซึ่งทำให้ไม่สนใจพิจารณาปัจจัยภายนอกและปัจจัยเชิงโครงสร้างที่เป็นตัวก่อร่างการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาคนะครับ ก็ส่งเสริมการริเริ่มเศรษฐกิจทางเลือกนอกระบบทุนนิยม แต่หลายครั้งก็ล้มเหลวเนาะในการทำให้ผู้คนผู้นั้นเนี่ยนะครับสามารถทำมาหากินได้หากยังอยู่ภายใต้ระบบทุนนิยมนะก็เอาจริงยังคงมีข้อจำกัดหลายอย่างนะแต่ผมว่าข้อดีก็คือแนวคิดนี้ทำให้เราตั้งคำถามกับการพัฒนาที่ผ่านมาในแบบที่เป็นจริงมากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้แหละก็คือ แนวคิดมุมมองทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาค ขอทวนอีกทีย้อนกลับไปหน้า outline เราได้พูดถึงว่าการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาคคืออะไร เราพูดถึง neoclassical approach Keynesian approach Marxist and radical political economy ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ตัว structural and temporal change นะครับ แล้วเราก็รวบ transition theory กับ evolutionary theory ไว้ด้วยกัน เราพูดถึง innovation knowledge learning and creativity approach เรารวบ new ecological new economic geography และ urban economics ไว้ด้วยกัน แล้วเราก็พูดถึง competitive advantage and clusters อ๋อนี่สามก้อนนี้รวมอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็พูดถึง sustainability แล้วก็ post developmentalism ซึ่งก็รวมอยู่ด้วยกันเช่นกันนะ มันก็จะมีหลายคลิปหน่อยเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าคีย์สำคัญของการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือการเข้าใจสาระสำคัญของแต่ละแนวคิด และสามารถที่จะบอกได้ว่าเวลาคนมีความคิดลักษณะแบบเนี้ยเขาอาจจะใกล้เคียงกับแนวคิดใดนะครับ ดังนั้นแปลว่าตัวเองต้องตอบให้ได้ว่าไอ้แนวคิดที่กำลังพิจารณาเนี่ยมันหมายความว่ายังไง และไอ้คนนี้มันเหมือนยังไงนะครับ หรือคล้ายยังไงครับแนวคิด ที่เรากำลังสนใจอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาคนะครับ ก็ขออนุญาตจบการบรรยายใน section นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ